YimYamFamily
สวัสดีครับ วันนี้อยู่หน้างานอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูเขาเจาะเสาเข็มนะครับ แล้วก็เทปูนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมผมถ่ายให้ช็อตหนึ่งแล้วครับตอนตอนเอาเอาแบบลงแล้วก็ตอนเตรียมก่อนเทครับ
อ่า
ตอนนี้นะครับเป็นการนำแบบเสาเข็มลงนะครับ หลังจากนำแบบเสาเข็มเจาะลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นการขุดดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ลองดูข้างในได้ครับ มันมันจะมีเหล็กเสริมมันอยู่ครับ เหล็กเสริมของเสาเข็ม
อ๋อ นี่คือเหล็กเสริมของเสาเข็มนะครับ
ครับ
โอเค อ่า นี่อ่ะพี่เขาเติมเติมปูนใส่ในตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ยก อ๋อ แล้วก็เปิดเทลงนะครับ
ประมาณสองพ็อกเก็ตครับ
ประมาณสองถังนี่แหละครับ
ครับสองถังตัวนี้แหละครับ
อ๋อ วันนี้ได้กี่เสาครับผม
วันนี้ได้หกเสาครับ
เราได้หกเสา
ครับได้เข็มเจาะอยู่หกต้นครับวันนี้
อ๋อแล้วแล้วทั้งหมดของเรากี่ต้นนะครับ
ครับ เจ็ดสิบห้าต้นครับ
เจ็ดสิบห้าต้น
ใช้เวลาประมาณโดยโดยเร็วที่สุดอยู่ประมาณสิบห้าวันเสาเข็มนี้รับน้ำหนักได้ประมาณสี่สิบสองตันต่อต้นนะครับ
สี่สิบสองตันต่อต้นอ๋อ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือเราขึงสแลมนะครับ รอบทิศทางเลยนะครับ แล้วส่วนหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึงเมทัลชีต
โซนนั้นที่แมคโครกำลังทำอยู่จะเป็นสำนักงานของ ทีมก่อสร้างครับ
ตอนนี้นะครับ พี่เขาดึงท่อมาแล้วนะครับคุยเสียว อืม อ่า เดี๋ยวเราค่อยมารอดูติดตามอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวแผนอย่างอื่นก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ นี่คือเหล็กของเสาเข็ม
ครับ
อ่า เดี๋ยวไปดูกัน อ่า ส่วนนี้คือเหล็กของเสาเข็มนะครับ
ครับ
นี่
เสาเข็มตัวนี้จะยาวทั้งหมดแปดเมตรนะครับ
โอเค โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่หน้างานอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงและอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เห็นได้ชัดตอนนี้คือ มีล้อมรั้วนะครับ เป็นเมทัลชีตนะครับ โอ้ ตอนนี้มีอ่า
ตู้คอนเทนเนอร์สำนักงาน
ตู้คอนเทนเนอร์สำนักงานนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนั้นด้วยชั่วคราว อ๋อ วันนี้มีการตัดหัวเสาเข็มนะครับ
นี่ครับ
อ๋อ นี่คือการตัดหัวเสาเข็มนะครับ
ครับ เพื่อทิ้งเหล็กตัวนี้ไว้ เหล็กตัวนี้เรียกว่าเหล็กโดเวลครับ คือมันเป็นเหล็กที่จะต้องสอดเข้าไปในตัวโครงสร้างของอาคารฐานตัวโครงสร้างฐานรากครับ
อ๋อ
เพื่อให้เพื่อให้ยึดติด
เป็น อ๋อ นี่คือแบบสูงสุดของนี่ลงไปแล้วลงไปอีกแปดเมตร
ใช่ครับ
โอเค โอ้ นี่คือที่เราเจาะเสาเข็มแล้วก็กำลังขุดเคลียร์หน้าดินแล้วก็รอกระเทาะออกนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย โอ้ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม ช่วงนี้เลยอาจจะมีเสียงดังบ้างกระทบ
ครับ
อ่า บ้านข้างๆบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ
เนี่ยครับป้องกันเศษโคลนที่กระเด็นติดเนี่ยแหละครับ
อ๋อ นี่อันอันนี้เราก็มุง
อ่าเนี่ยครับเนี่ย ครับ
อ่า
ที่ที่ป้องกันเศษดินเศษโคลน
อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำสูงไปด้วยถ้าเป็นชั้นชั้น
ใช่ครับ ถ้าอาคารสูงขึ้นก็ทำสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ โอเค